รักแท้ เก้า ปี จูเนียร์ขอแต่งงานเทนนิสพาณิภัค ริมทะเลสุดโรแมนติกในวันคริสต์มาส คริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสี่ กลายเป็นช่วงเวลาที่พิเศษและอบอวลไปด้วยความสุข เมื่อจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารี นักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ได้สร้างเซอร์ไพรส์ครั้งสำคัญในชีวิต ด้วยการคุกเข่าขอเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกสองสมัย แต่งงานในบรรยากาศสุดโรแมนติกริมทะเลที่จังหวัดกระบี่ ข่าวดีครั้งนี้ถูกเปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวของน้องเทนนิส โดยเธอได้โพสต์ภาพคู่พร้อมข้อความที่เต็มไปด้วยความสุขว่า พริตของขวัญจากซานต้าจูเนียร์ค่ะ Merry Christmas ค่าหาทุกคน โพสต์ดังกล่าวสร้างความตื่นเต้น และเสียงแสดงความยินดีจากแฟนคลับทั่วประเทศ รวมถึงเพื่อนนักกีฬาที่ร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น สำหรับความรักของทั้งคู่ ถือเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจและอบอุ่นหัวใจยิ่งนัก แม้ว่าจะต้องเก็บเป็นความลับยาวนานถึง เก้า ปี เนื่องจากทั้งคู่ต้องการมุ่งมั่นในเส้นทางกีฬา ทั้งเทนนิสและจูเนียร์ต่างมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คือการเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะโอลิมปิก ซึ่งเป็นความฝันสูงสุดของนักกีฬา ทั้งสองคนพบกันครั้งแรกในแคมป์ทีมชาติไทยในปี สองพันสิบห้า เมื่อยังเป็นนักกีฬาเยาวชน และได้ร่วมเดินทางในเส้นทางสายกีฬาเคียงข้างกันมาตลอด ตลอดเส้นทางที่ยาวนาน ทั้งคู่ไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ยังเป็นคู่ซ้อมที่เข้าใจกันมากที่สุด พวกเขาใช้เวลาร่วมกันในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นช่วงฝึกซ้อมที่ต้องเผชิญกับความกดดัน การแข่งขันที่เต็มไปด้วยความท้าทาย หรือแม้กระทั่งช่วงเวลาที่ต้องเผชิญความล้มเหลวและอุปสรรคต่างๆ เทนนิสและจูเนียร์ต่างก็มีความฝันและเป้าหมายเดียวกัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความรักของพวกเขายั่งยืน เรื่องราวที่น่าประทับใจ คือการที่ทั้งคู่ต้องปกปิดความสัมพันธ์มาตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา เพื่อให้ความสำคัญกับหน้าที่ในฐานะนักกีฬาทีมชาติ การเป็นนักกีฬาในระดับนานาชาติไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาต้องใช้เวลาเกือบทั้งหมดในการฝึกซ้อม แข่งขันและเตรียมตัวสำหรับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่ถึงกระนั้น ความรักของทั้งคู่ก็ยังคงเติบโตอย่างมั่นคง เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เป็นนักกีฬาที่คนไทยรู้จักและชื่นชมในฐานะฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก เธอสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการกีฬาไทย ด้วยการคว้าเหรียญทองในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ และสามารถป้องกันแชมป์ได้ในโอลิมปิก สองพันยี่ สิบสี่ โดยเธอกล่าวว่า นี่จะเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายในชีวิตของเธอ เนื่องจากต้องการใช้เวลาหลังจากนี้ในการทำสิ่งที่รัก รวมถึงการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่เธอและจูเนียร์วาดฝันไว้ ในโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เทนนิสไม่เพียงสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวไทย ด้วยการป้องกันแชมป์เทควันโดรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง และยังประกาศการสิ้นสุดเส้นทางการเป็นนักกีฬา ในระดับโลกของเธออย่างยิ่งใหญ่ การแข่งขันครั้งนี้เป็นการปิดฉากที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักกีฬาผู้ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง เธอถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ทั่วประเทศ หลังจบการแข่งขัน เทนนิสและจูเนียร์เริ่มเปิดเผยความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ โดยทั้งคู่เล่าว่า การเก็บความสัมพันธ์ไว้เป็นความลับไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความเข้าใจและเป้าหมายที่เหมือนกัน พวกเขาสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ เมื่อทั้งคู่ต่างสามารถทำตามความฝันของตัวเองสำเร็จแล้ว การประกาศข่าวดีในวันคริสต์มาส จึงเป็นเหมือนการเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตของทั้งสอง ช่วงเวลาที่ทั้งคู่ได้แบ่งปันเรื่องราวผ่านสื่อโซเชียล ทำให้แฟนคลับและผู้คนในแวดวงกีฬาต่างรู้สึกยินดีไปกับพวกเขา เรื่องราวนี้ไม่เพียงแค่สะท้อนถึงความสำเร็จในอาชีพของทั้งคู่ แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ว่า ความรักที่มั่นคงและเป้าหมายที่ชัดเจนสามารถเดินไปพร้อมกันได้ จูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีเป็นนักกีฬาที่มีความมุ่งมั่นไม่แพ้เทนนิส เขาเคยกล่าวว่า ความสำเร็จในเส้นทางสายกีฬาไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการมีคนที่เข้าใจและอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลา เทนนิสคือคนคนนั้นสำหรับเขา และเขาก็พร้อมที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงไปด้วยกัน คริสต์มาสปีนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เทศกาลแห่งความสุขสำหรับทุกคน แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่สำหรับคู่รักนักกีฬาคู่นี้ ที่ไม่เพียงสร้างชื่อเสียงในสนามแข่งขัน แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความรักและความสำเร็จสามารถอยู่ร่วมกันได้ หากมีความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง เรื่องราวของเทนนิสและจูเนียร์จะยังคงเป็นตัวอย่างให้ใครหลายคน ได้เห็นถึงความสำคัญของความพยายาม ความอดทนและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ทั้งในฐานะนักกีฬาและคนรัก ความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงเป็นชัยชนะในสนาม แต่ยังเป็นชัยชนะในชีวิตที่น่าจดจำและเต็มไปด้วยความหมาย